บริษัทห้าดาวเคมีภัณฑ์จำกัด ด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ด้วยการผลิตสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มผลผลิต ยกระดับรายได้ของเกษตรกรให้สูงขึ้น พร้อมทั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเกษตรแบบครบวงจร สนับสนุนการเกษตรในเขตภูมิภาคอาเซียนให้เป็นที่หนึ่ง ในการผลิตสินค้าทางการเกษตรคุณภาพสูง เพื่อรองรับการเปิดเขตการค้าเสรีของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี บริษัทห้าดาวเคมีภัณฑ์จำกัด เราคือผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี สารปรับปรุงดิน ปุ๋ยเคมี โดยเริ่มก่อตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยทุนจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านบาท บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ จนถึงปัจจุบันได้ขยายพื้นที่เพิ่มเป็น สามร้อยห้าสิบ ไร่ ประกอบไปด้วย โรงผลิต สอง โรง โรงเก็บสินค้า สอง โรง โรงเก็บวัตถุดิบ สาม โรง ด้วยกำลังการผลิต สามร้อย ตันต่อวัน พร้อมใบรับรองมาตรฐาน และใบส่งออกที่ถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยวัตถุดิบคุณภาพสูง เข้าสู่ขั้นตอนการผลิต นำแร่ธาตุมาคลุกเคล้า ทำการบดให้เป็นผงละเอียด ส่งต่อการปั้นเม็ดปุ๋ยบนจานปั้น โดยมีสารชีวภาพชนิดน้ำเป็นตัวประสาน เมื่อเป็นเม็ดปุ๋ยตามที่ต้องการแล้ว จะทำการลำเลียงบนสายพานความร้อน เข้าสู่เครื่องอบปุ๋ยเพื่อไล่ความชื้น หลังจากนั้นจะทำการสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์ที่คัดเม็ดแล้ว เพื่อตรวจสอบคุณภาพในทุกชั่วโมงการผลิต แล้วบรรจุถุงด้วยเครื่องชั่งที่ทันสมัย เพื่อให้ได้น้ำหนักตามที่ต้องการ จากการเจริญเติบโตของภาคการเกษตร ความต้องการในการใช้ปุ๋ยที่มีมากขึ้น บริษัทจึงรับพัฒนาสูตรปุ๋ยตามความต้องการของลูกค้า เพราะสภาพผืนดินในแต่ละพื้นที่ย่อมมีความต้องการที่แตกต่างกัน จนในวันนี้เราได้ผลิตและจัดจำหน่ายปุ๋ยประเภทต่างๆ ไปยังทุกภูมิภาคของอาเซียน อาทิเช่น พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน และฟิลิปปินส์ บริษัทห้าดาวเคมีภัณฑ์จำกัด มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พร้อมทั้งใส่ใจอนุรักษ์ และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จนทำให้กลุ่มประเทศในอาเซียนให้ความสนใจสั่งผลิตเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยบริษัทรุ่งเจริญ ซึ่งนำโดยท่านพรหมมีแก้วสิงห์คำ ได้เห็นถึงคุณภาพ และอยากให้เกษตรกรพี่น้องชาวลาว ได้มีผลผลิตที่ดีมีมาตรฐาน อันจะนำไปสู่รายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บริษัทรุ่งเจริญจึงขอแนะนำฝุ่นอินทรีย์ตรารุ่งเจริญ ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเข้มข้นที่สุด สูตรสำหรับพืชทุกชนิด ปรับปรุงสภาพดินเพิ่มอินทรีย์สาร ผสมไคโตซานและซุปเปอร์ดาวฮอร์โมนพืชทำให้พืชของท่านมีรากขนาดใหญ่และยาวกว่า ดูดซับแร่ธาตุอาหารในดินได้ดีกว่า รวงใหญ่ยาว เมล็ดอวบได้น้ำหนัก ลำต้นแข็งแรงต้านทานโรคแมลง เขียวทนนาน หัวมันใหญ่สมบูรณ์ได้น้ำหนัก ข้าวโพดลำต้นแข็งแรงฝักใหญ่เมล็ดสมบูรณ์ ต้นยางช่วยลดโรคแมลง ลำต้นสมบูรณ์ให้น้ำยางมากสม่ำเสมอ ฝุ่นอินทรีย์ตรารุ่งเจริญ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ลดมลพิษ เพิ่มกำไร คืนธรรมชาติสู่แผ่นดิน ต้องลองแล้วจะรู้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานเพื่อพี่น้อง โดยบริษัทรุ่งเจริญ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด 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 สอง ห้า และ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง